ก็สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนเกษตรของไร่พอเพียงนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึง วัสดุเพาะนะครับวัสดุเพาะที่อยู่ในกระถางนี้นะครับ ที่ มีการหมัก ด้วย เศษ ผักบุ้งนะครับอยู่ในคลิปเก่าๆจำได้ไหมยังจำได้ไหม ที่ผมหมักในเศษผักบุ้งนะครับ ปลูกอะไรก็งามนะครับวัสดุเพาะปลูกอะไรก็งามนะครับในคลิปนั้นนะครับ เนี่ยผมก็เอามาปลูกสลัดนะครับโดยการหมักดินก่อนนะครับ ดินทุกครั้งที่เราจะปลูกผักปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในกระถางนะครับ เราต้องสมควรหมักก่อนนะครับ ต่อให้เราซื้อดินถุงมานะครับแล้วเราคลุกกับมูลสัตว์มันก็ไม่เจริญเติบโตงอกงามนะครับ มันจะต้องผ่านการหมักก่อน7วัน15วันนะครับ มันถึงจะทำให้อินทรีย์วัตถุพวกนั้นน่ะ มันมีคุณภาพขึ้นนะครับ อันนี้ก็นะครับ ผมก็ใช้ ในสูตรดินเพาะนะครับที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามผมนะครับ ลองไล่เข้าไปดูนะครับดินเพาะนะครับ ดินเพาะนะครับ มีหลายสูตรมากนะครับที่ผมแชร์ให้นะครับ อันนี้ก็คือผลของการใช้จริงและทำจริงนะครับ สลัดเราก็นะครับ ก็เป็นตามสภาพตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น เบบี้แครอทนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยปลูกนะครับพอดีเพื่อน เขา จากญี่ปุ่นก็ส่งซองมาให้นะครับก็เลยลอง เพาะดูนะครับ ก็ต้องติดตามมาดูนะครับ ส่วนวัสดุเพาะที่ผมบอกนะครับ มาติดตามกันหน่อย เนี่ยครับจะมีแตงโมนะครับแตงโมกับแตงไทยนะครับ ดินย้ายก้านะครับดินย้ายก้าในวัสดุดินย้ายก้าเนี่ย นะครับผมก็เคยนะครับลงให้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะมาพูดถึงส่วนผสมต่างๆนะผมว่ามันจะเสียเวลานะครับคือ อยากให้เพื่อนๆเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูแล้วมันจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ยแล้วก็สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันทำได้จริงไหมนะครับ ก็คือตัวเนี้ยครับเห็นไหม สวยงามครับสวยงามครับวัสดุเพาะนะครับ เข้าไปดูในคลิปผมนะครับเพื่อนๆสาระประโยชน์ก็คือว่าผมทำให้มันเกิดประโยชน์จริงนะครับนั่นคือสาระ นะครับไม่ได้บอกว่าเอ้ยทำแล้วมันใช้ประโยชน์ไม่จริง แล้วไปตัดภาพคนอื่นมาใช้ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือนะครับที่ผมปลูกนะครับผมปลูกไว้กินเองแล้วก็นะครับ ปลูกขายให้ลูกค้านะครับ ทั้งในถุงทั้งในกระถางที่ผมบอกเพื่อนๆไปก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ ว่าผม เพาะสลัดนะครับเพาะสลัดขาย ในกระถางนะครับ ดินเพาะพวกนี้ผมจะเพาะก่อน15วันนะครับ มาก่อน15วันหรือ1เดือน เป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วค่อยนำมาผสมนะครับ ผสม ขุยมะพร้าวผสม แกบดิบหรือแกบดำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะออกมาในสภาพนี้ครับ ก็คือ ต้นพืชในสมบูรณ์ นะครับ ส่วนด้านบนเพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็นมูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนกับปุ๋ยหมักวิศวกรรมแม่โจ้ นะครับ ลองไล่ดูครับเพื่อนๆนะครับ ผมว่าคลิปผมวิดีโอผมมันไม่ได้เยอะนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเข้าใจว่าไอ้ปลูกผักในกระถางเนี่ย บางคนปลูกไม่งามปลูกไม่สวย นะครับ ผมลงให้แล้วครับ ยังไงก็สวยนะครับ ยังไงก็งาม อันนี้ก็ ตัดมาตรงนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับ จำได้ไหมที่ผมแช่แกบ วันนี้พามาอัปเดต เห็นไหมครับ สีเปลี่ยนใช่ไหมครับ ทำแกบ ใหม่ให้เป็นแกบเก่า นะครับ ผมลงให้แล้วเนี่ยครับ ผมวิธีทำผมทำให้แล้วเนี่ยครับ อยู่ที่เพื่อนๆจะทำหรือไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ การนำไปใช้มันก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปลดลาดยูเรียที่มันเป็น ที่บางคนไม่ค่อยชอบเคมีนะครับ ก็เรามาแช่ ก็เราเอามาแช่น้ำขี้หมู น้ำขี้วัว น้ำขี้ไก่ ก็คือแกบสามขี้นะครับ เพื่อนๆอยากได้อะไรอ่ะ ขี้หมูกินหัว นะครับ ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผล ตามคำโบราณเขาว่าไว้นะครับ ปลูกมันปลูกอะไรก็ใส่ขี้หมูครับ ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบก็ปลูกพืชผักครับ ใส่ขี้วัวนะครับ อยากได้ผลผลิตนะครับ ก็ใส่ขี้ไก่ครับ ส่วนมากสวนมะนาวนะครับเขาก็จะใส่ขี้ไก่ เห็นไหมครับ นั่นก็คือตามคำโบราณนะครับ มันใช้ได้ดีครับ ธาตุอาหารแต่ละตัวแต่ละขี้มันก็แตกต่างกันไป นะครับ เนี่ยสีก็เริ่มเปลี่ยนเห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวเขาก็เนี่ยนุ่มขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยผมแช่ไปไม่กี่วันเองนะครับ ผมนึกบอกว่าให้อยู่ในเนี้ย15 วันนะครับ ส่วนน้ำตัวเนี้ย ผมก็เอาไปรดนะครับ เอาไปรดพืชผัก ปกตินะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วการใช้เนี่ย เสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ในกระสอบได้เลยนะครับ พอหมดถึงกำหนดอายุนะเราก็เก็บไว้ใส่กระสอบได้เลย ไม่จำเป็นต้องเอามาแช่น้ำใหม่แล้วนะครับ มันก็คือเป็นแกบเก่าละ เวลาเราใช้เราก็ใช้เอามาปรุงดิน ตามปกติ อันนี้ผมก็เพิ่งไปได้ขี้ไก่มานะครับขี้ไก่เก็บ นะครับ ผมก็จะเอาน้ำเขานี่แหละครับ นะครับผมก็จะเอาน้ำเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยที่มีความเข้มตรงนี้ครับ เอาไปเจือจางแล้วลดผักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขี้วัวนะครับอันนี้น้ำขี้วัว นะครับ นะครับ ทุกอย่างมีประโยชน์หมดครับในการปลูกผักนะครับ อย่าไปรดแต่น้ำเปล่านะครับเพื่อนๆรดน้ำเปล่าได้นะครับ แต่ พืชผักของเราที่เราลงทุนลงแรงไปเราหวังผลว่ามันจะงอกงามให้เรานะครับ มันมีผลกับจิตใจเราเนี่ย มันจะไม่ได้ผลเต็มที่ตามที่เราคาดหวังและตั้งใจไว้นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามนะครับ คอมเมนต์มาก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับสาระนะครับ เข้าไปดูนะครับเพื่อนๆดินเพาะนะครับที่ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ ในคลิปนะครับลองเลือกเข้าไปดู นะครับ ส่วนตัววัสดุเพาะนะครับ วัสดุเพาะกล้า จริงๆ อยากจะทำอีกช็อตหนึ่งนะไหนๆก็มาแล้ว เห็นไหมครับ วัสดุเพาะกล้า นะครับ นี่คือเมล็ดสลัดคอสนะครับ แทนพิษมอสได้สบาย นะครับ ทำจากขุยมะพร้าวที่ผมลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับ วัสดุเพาะคุณภาพสูง หาดูกันครับ นะครับ อัตราการงอกไม่น่าเกลียดครับ นะครับผมก็เอามาตากแดดอย่างนี้เลย นะครับ วางเขางอกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะให้นะครับฟอกกี้แบบนี้ครับนะครับ ให้ฟอกกี้อย่างนี้ก็เลยนะครับ ก็ เห็นว่ามีสาระนะครับมีประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับผมจะมีสาระดีๆมานำเสนออีกมากมายนะครับ ช่วงนี้ก็กลับกะแล้วก็มีเวลาอัดคลิปให้เกือบทั้งอาทิตย์นะครับ ก็ ลองมาติดตามกันครับเพื่อนๆ นะครับ บ้านสวนเกษตรครึ่งไร่พอเพียงขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปทุกคลิปนะครับ สวัสดีครับ